ของลูกค้าที่ อำเภอจอมทองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ของเรา ตอนนี้ก็ทีมงานนะครับได้ทำการ แยกตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตัวระเบียงแล้วก็ ยกขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือเตรียมนะครับ เครื่องมือแล้วก็ ข้าวของนะครับ ที่จะไปเก็บงานที่หน้างานนะครับผม ก็จะมีเป็นตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตัวระเบียงตัวนี้ตัวบ้านนะครับ เฉพาะตัวบ้านเนี่ยสามคูณแปดเมตรนะครับ เนี่ยของพี่ธัญญานะครับผม ตอนนี้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลาแยกออกเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เราจะได้เห็น ในส่วนของตัวบ้านนะครับ แยกออกตัวระเบียงชัดเจนนะครับ ก็เป็นสองห้องนอนนะครับผม แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะครับ ช่วงยาวนะครับ ตัวนี้แปดเมตรเลยนะครับ เราเลือกใช้รถนะครับ รถที่มีความยาวใกล้เคียงกับตัวบ้านนะครับ ดู ท้ายรถนะครับ จะเหลือ อีกนิดเดียวนะครับ จะถึงตัวบ้านเลย ก็รถจะอยู่ประมาณเจ็ดเมตรกว่าๆนะครับ เพื่อที่จะได้เซฟชิ้นงานของเรานะครับ เราจะไม่ค่อยใช้รถสั้นนะครับผม ตอนนี้เราใช้รถยาวทั้งสองคันนะครับผม ตัวนู้นก็ ประมาณเจ็ดเมตรกว่าๆนะครับ ก็เหลือท้ายนิดเดียวนะครับ ก็เหตุผลก็ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ชิ้นงานไม่เสียหายนะครับ การที่เราใช้รถเหมาะสมกับชิ้นงานนะครับผม ก็เครื่องมือนะครับ ขึ้นตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอกนะครับผม อ่า ตอนนี้ พี่ชายก็ติดไฟนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้อง อ่า เดินทางกลางคืนด้วยนะครับ ก็มีการติดไฟรอบนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็ สะดวกนะครับ แก่คนที่ ร่วมเดินทางนะครับ ก็จะได้เห็นว่า อ๋อ นี่มันมีความกว้างประมาณนี้นะครับ เราติดไฟให้เห็นชัดเจนนะครับ เวลากลางคืน เราก็จะเดินทางกันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณ ตีสองนะครับ ผมเดินทาง ออกเดินทางประมาณตีสองนะครับ ก็กำหนดถึง อ่า อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ วันที่ วันที่แปดนะครับผม วันที่แปดตอนเย็นหรือเช้าวันที่เก้านะครับ ผมก็มีสองอย่างแต่ ตอนนี้ก็พยายาม นะครับ หาข้อมูลเส้นทางนะครับ กับลูกค้าอยู่นะครับ เพราะว่าบาง บางเส้นทางของจังหวัดเชียงใหม่น้ำท่วมนะครับ ตามที่ท่านได้เห็นข่าว นะครับผม อ๋อ เดี๋ยวหลังนี้เราก็ไปเจอกันที่หน้างานนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดู อำเภอจอมทองนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เราถึงก่อนนะครับ ก็สำหรับงานนะครับ หลังนี้เป็นของคุณแม่บุญเฮียงนะครับผม ตอนนี้งานก็คืบหน้าไปเยอะแล้วพอสมควรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวโครงสร้างนะครับ ไม่รวมฝ้านะ ตอนนี้หลังคาตัวระเบียงตัวบันไดก็มาแล้วนะครับ นี่คือตัวต่อนะครับ เป็นเหมือนของพี่ อำนวยนะครับ ท่านไหนเคยดู นี่ของพี่อำนวยนะครับ เป็นหลังคาพับนะครับ เดี๋ยวชุดชุดนี้เดี๋ยวเราจะพับลงด้านล่างนะครับผม แล้วก็ชุดนี้แยกออกนะครับ เพื่อสะดวกแก่การขนส่งนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องเอาไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับ ในหน้างานจริงๆจะมีเสานะครับ ตัวยาวเลยค้ำนะครับผม ก็เป็นชุดต่อตัวเสาปูนนะครับตัวนี้ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดเมตรนะครับผม เนี่ยด้านเนี้ยเจ็ดเมตร หลังเนี้ยถ้ารวมตัวชุดนี้จะเป็นเจ็ดคูณเจ็ดนะครับผม ฝั่งนี้เจ็ดเมตรนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นห้าเมตรห้านะครับ รวมตัวนี้เมตรกว่านะครับผม หน้าเกียรติใบพัดนะขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังคามุงแล้วนะครับสำหรับหลังนี้ เป็นฝาแนวตั้งลูกฟักนะครับผม ก็ตอนนี้เหลือหลักๆก็เป็นงานฝ้าไฟนะครับ แล้วก็ทำสีนะครับ อ๋อ นี่เป็นเก้าอี้นะครับ ของพี่ธัญญานะครับ ชุดนี้เดี๋ยวขึ้น ไปด้วยนะครับ สวยนะครับ หลังนี้ยาวมากเลยนะครับ ลำพังตัวบ้านเนี่ยแปดเมตรก็ยาวพอสมควรอยู่แล้วนะครับ มีหลังคาตัวนี้มาอีกนะครับ เพิ่มเป็นเมตรยี่สิบนะครับ ก็ยาวขึ้นอีกนะครับ รวมหลังคาเนี่ยที่เราเห็นเลยนะครับ ชุดยาวหลังคา เก้าเมตรเก้าสิบนะครับ ก็ตีกลมๆสิบเมตรก็ได้นะครับสำหรับตัวหลังคาสำหรับตัวด้านล่างนะครับ จะเป็นแปดเมตรนะครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับ ไป ดูทีมงานก่อน เดี๋ยวเตรียมของไม่ครบนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมของเยอะพอสมควรนะครับผม อันนี้ก็ เหมือนบ้านจะสั้นนะครับ แต่จริงๆรถมันยาวนะครับ เนี่ยรถเรารวมท้ายเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดเมตรแปดสิบนะครับ ก็สามารถรับ นะครับ ทุกส่วนของบ้านได้เลย ไม่ไม่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวพาไปดูหลังนู้นนิดนึงนะครับ หลังฝั่งนู้นเป็นของลูกค้าที่ อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ ตอนนี้ โครงสร้างหลังคาขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มีการทำพื้นนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ หลังนี้เป็น ห้าจุดห้า นะครับคูณเจ็ดเมตรนะครับหนึ่งห้องนอน หลังนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับผม เป็นงานกฐินนะครับ ก็ถวายวัดนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการปูพื้นนะครับ แล้วก็ โป๊ะนะครับ เก็บรอยรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูตัวนี้นะครับ ไม้สวยมากเลยนะครับห้าเมตรห้าเลยนะครับ ไม้ตัวนี้ ยาวสุดเลย แล้วก็เสาหลังนี้นะครับ เป็นเสาไม้แดงนะครับ ไม้แดงทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยสังเกตดูสีเขาจะออกคล้ำๆนะครับ ตอนนี้เขายังไม่โดน อ่าไม่โดนสีเชลแลกรองพื้น หรือว่าไม่โดนเงานะครับก็จะประมาณนี้ แต่ตอนนี้งานเนียนเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นเสาโชว์นะครับ เสาโชว์จะมีอยู่ประมาณ สี่ต้นนะครับ ก็หนึ่งสองนะครับสาม แล้วก็สี่ต้นนี้นะครับเราถ้าเป็นเสาโชว์เนี่ยเราก็จะทำการ ขัดโป๊ะนะครับเก็บ อ่า เรียกว่าเป็นรอยนะครับของบ้านเก่าให้เรียบร้อยนะครับ แต่ตัว ในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมีผนังปิดนะครับ มีฝ้านะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยว่าเอ้ย ตัวนี้ทำไมไม่ปิดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะมีฝ้านะครับ มี ผนังมาปิด เรียบร้อยนะครับ แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเดี๋ยวเราจะปิด สองด้านนะครับ ถ้าเป็นบาก ชนกันแบบนี้นะครับ ตัวกลางจะเหลือไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้ปิดทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็ตอนนี้โครงสร้างหลังคาขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อย เหมือนเดิมครับ โครงสร้างหลังคาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็แน่นหนาพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นพักแบบนี้เราจะดูเหมือนหลังคามันไม่ยาวนะครับ แต่จริงๆแล้ว ความยาวของหลังคาก็เท่ากันกับของคุณแม่บุญเฮียงเมื่อกี้นะครับ เพียงแต่ว่าด้านหน้าถ้าเป็นห้องนอนเดียวมันจะมีการลดสเต็ปลงไปนะครับ เพื่อให้เกิดมุกซ้อนนะครับ จะได้สวยงาม นะครับ แต่ของแม่บุญเฮียงเป็นเป็นสองห้องนอน เราไม่สามารถลดสเต็ป ด้านหน้าได้นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดหน้านะครับ ไลฟ์สดนี้เดี๋ยวผม ขอไป ดู อของช่วยทีมงานก่อนนะครับ ว่าเราจะเตรียมของกันครบหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับกำหนดการหลังนี้ส่งประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะไปเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดที่เชียงใหม่นะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ